สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ Aglaea ตัวละครผ่านความทรงจำ limited ตัวแรกของเกม Honkai Star Rail แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่เถียงในการปั้นกันอย่างมาก คนหนึ่งปั้นอย่างนั้น อีกคนหนึ่งปั้นอย่างนี้คือจากที่ผมดูชาวบ้านมา ศึกษาเองบ้าง ลองเองบ้าง ผมก็ได้คำตอบมาประมาณหนึ่งซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าปั้นยังไงนะหลักๆมันก็คือเรื่อง speed นั่นแหละ แต่คุณไม่ต้องห่วงว่ากลัวมันจะยากเกินไป เพราะว่าผมก็เป็นแค่ชาวบ้านหนึ่งคนครับ ข้อมูลที่ผมศึกษาก็ศึกษาแบบชาวบ้านหนึ่งคน เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมจะมาบอกคุณเนี่ย ผมไม่ได้ลงลึกอะไรมาก แค่มาบอกคุณว่าปั้นอย่างนี้มันดียังไง แค่นั้นพอรับรองว่าง่ายๆ ภาษาชาวบ้าน เพราะฉะนั้นก่อนจะไปดูสปอนเซอร์ครับ มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ก่อนที่เราจะไปดูว่าเราควรจะปั้น Aglaea ยังไงดี เราควรจะมาดูวิธีการทำงานของแต่ละสกิลของเธอก่อน เริ่มกันด้วยที่การโจมตีปกติ ในแบบปกติสุดเลยเนี่ยตีหนึ่งเป้าไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนแบบเสริมพลังเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันที่ท่าไม้ตายอีกทีแล้วกัน และต่อไปอย่างสกิล ถ้าหากคุณยังไม่มีหุ่นลองเสื้ออยู่ในสนาม หลังจากนี้จะขอเรียกว่าหุ่นเฉยๆแล้วกันนะ หลังจากคุณกดสกิลไปแล้วเนี่ย Aglaea จะทำการเสกหุ่นออกมา แต่ถ้าหากคุณมีหุ่นอยู่ในสนามอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการฮิวเลือดให้กับหุ่นแทน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ mechanic heal เลือดให้หุ่นเนี่ย แล้วตัวหุ่นทำอะไรได้บ้าง เอาเรื่องการโจมตีก่อน การตีของหุ่นเนี่ยจะตีเป็น 3 เป้า ตัวตรงกลางจะโดน damage แรงสุด พรสวรรค์ของหุ่น ถ้าหุ่นโดนเสกออกมาเนี่ยไม่ว่าจะโดนเสกด้วยสกิลหรือว่าท่าไม้ตายก็ตาม หุ่นเนี่ยจะทำการเร่ง action ตัวเองขึ้นมา 100%ทันที ก็คือเสกหุ่นปุ๊บหุ่นได้ออกตีปั๊บ ซึ่งถ้าหากหุ่นคุณตีใส่มอนที่ติดสถานะถักทอช่องว่างอยู่ ไอตัวสถานะถักทอช่องว่างเนี่ยมันก็ติดมาจากพรสวรรค์ Aglaea นั่นแหละ ซึ่งในทุกๆ ครั้งที่หุ่นคุณโจมตีเนี่ยมันจะทำให้หุ่นคุณได้รับ stack มา1 stack ตัว stack นี้เนี่ยมันจะทำให้ speed ของหุ่นเพิ่มขึ้น 55 หน่วย สามารถซ้อนได้ที่สุดที่ 6 หน่วย รวมกันแล้วก็คือ speed 330 speed แบบเบิ่มๆเลยนะ อย่าเพิ่งถามว่า speed ขนาดนี้จะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งตัว stack speed เนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากที่หน้าตัวละคร Aglaea ได้เลย และถ้าหากหุ่นคุณตายหรือว่าหายไปเนี่ยหุ่นจะทำการเพิ่มพลังงานให้กับ Aglaea 20 หน่วย ยังไม่หมด มี trace เม็ดใหญ่ที่ถ้าหากเมื่อหุ่นตัดชุดคุณหายไปหรือว่าตายเนี่ยไอตัว stack ที่เพิ่ม speed ให้กับหุ่นเนี่ยมันจะยังเหลือไว้ให้คุณ1 stack ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้คุณไม่ต้องไปเริ่มเก็บใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะและไปต่อกันที่ท่าไม้ตายท่าไม้ตายเนี่ยความสามารถแรกคล้ายๆกับสกิลเลย นั่นก็คือถ้าหากคุณยังไม่มีหุ่นกดท่าไม้ตายปุ๊บจะทำการเสกหุ่นขึ้นมาทันที แต่ถ้าหากคุณมีหุ่นอยู่แล้วเนี่ยจะทำการฮิวเลือดหุ่นจนเต็มหลังจากนั้นจะทำการ buff Aglaea ให้เข้าสู่สถานะท่วงท่าอันสูงส่ง และจะทำการเด้ง action Aglaea ขึ้นมาทันที กดท่าไม้ตายปุ๊บ action ปั๊บ ตอนที่อยู่ในสถานะท่วงท่าอันสูงส่งเนี่ยทุกๆ stack ของหุ่นที่เราเก็บมา ที่มันสามารถซ้อนใน 6 ขั้นอันนั้นน่ะจะทำให้ speed Aglaea เพิ่มขึ้น โดย Aglaea เนี่ยจะได้ speed เพิ่มมา stack ละ 15% แล้วก็จะทำการ buff การโจมตีปกติให้กลายเป็นแบบ 3 เป้า ซึ่งเวลาโจมตีเนี่ยมันก็จะฟันชงเชงชงเชงพร้อมกับหุ่นอย่างนี้แหละ และในสถานะนี้เนี่ยหุ่นของเราจะได้รับต้าน debuff ทุกประเภททำให้หุ่นเราไม่ติด CC สามารถออก action ได้อย่างต่อเนื่อง เราสามารถดูระยะเวลาในการหมด buff ได้จากแถบ action ได้เลย ซึ่งถ้าหากคุณกดท่าไม้ตายซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการเลื่อน action ลงไป ไม่ได้เหมือนกับพวกโรบินหรือว่าไฟไฟนะที่จะต้องรอให้หมดท่าไม้ตายก่อนของ Aglaea เนี่ยคุณสามารถกดซ้อนเพื่อเลื่อน action ไปได้เลย แต่ถ้าหากคุณรีพลังงานไม่ทันกดท่าไม้ตายไม่ทันเนี่ยพอถึงแถบ action ปุ๊บหุ่นคุณมันก็จะสลายหายไป คุณก็ต้องทำการเสกหุ่นเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับตัวละครนี้เนี่ยฟื้นฟูพลังงานสำคัญมากๆ ซึ่งตัวท่าไม้ตายเนี่ยก็มี trace เม็ดขวา ถ้าหากเราอยู่ในสถานะท่วงท่าอันสูงส่ง ATK ของ Aglaea แล้วก็หุ่นตัดชุดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับ speed ของ Aglaea รวมกับ speed ของหุ่น ซึ่งหุ่นคุณมี speed เท่าไหร่ 330 บวกกับ base speed หุ่นอีก Aglaea คุณที่กดท่าไม้ตายที่ได้ buff speed จากหุ่นมาอีก เพราะฉะนั้นยิ่ง speed เยอะเราก็ยิ่งได้ ATK เยอะ นั่นทำให้ตอนที่เราอยู่ในโหมดท่าไม้ตายเนี่ยการโจมตีปกติแบบเสริมพลังของเรามันจะแรงมากๆ และก็ในทางกลับกันถ้าหากคุณไม่ได้อยู่ในโหมดท่าไม้ตาย การโจมตีปกติของคุณมันก็กระโป่งลงมากเลยนะฉะนั้นพยายามอยู่ในโหมด ulti ให้ได้ตลอดเวลา ซึ่งนั่นทำให้ค่าฟื้นฟูพลังงานสำหรับตัวละครนี้สำคัญมากๆครับไม่ว่าจากตัวเองหรือว่าจากเพื่อนร่วมทีมก็ตาม และเกือบสุดท้ายอย่างพรสวรรค์พรสวรรค์เนี่ยจะทำให้หุ่นของเรามี speed เริ่มต้นเท่ากับ 35% ของ speed Aglaea ซึ่งเลือดของหุ่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลือด Aglaea เช่นกัน แล้วเวลา Aglaea ตีใส่มอนตัวไหนเนี่ยก็จะทำการแปะสถานะใส่มอน ซึ่งเป็นสถานะที่ไม่ได้ทำอะไรกับมอนนะแค่ mark ทิ้งไว้เพื่อให้หุ่นของคุณตีใส่ตัวที่โดนสถานะนั้น และตอนที่ตีเนี่ยก็จะมี damage ไฟฟ้าแถมเข้ามาอีกฮิตหนึ่งและสุดท้ายอย่างเทคนิคเนี่ยเราจำเป็นจะต้องกดอย่างมาก เนื่องจากว่าเวลาเรากดเทคนิคแล้วเนี่ย Aglaea ตอนเข้า turn ไปเนี่ยจะทำการเสกหุ่นขึ้นมาทันที ตอนเริ่มมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสีย skill point ในการกดเพื่อเสกหุ่น แล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังงานให้กับ Aglaea อีก 30 หน่วย แล้วก็ทำ damage ไฟฟ้าโดนใส่มอนทั้งหมด ตัวเทคนิคเนี่ยก็มี trace เม็ดซ้าย ตอนที่เราเริ่มเข้าไปสู้เนี่ยถ้าหากพลังงานของเรายังมีไม่ถึง 50% มันก็จะทำการฟื้นพลังงานของเราให้ขึ้นมา 50% ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีสำหรับที่อื่นนะ แต่ว่าถ้าเป็นใน MOC ใน Apocalypse เนี่ยที่พลังงานของเรามันมีอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ใน2โหมดนี้ ถ้าจะได้ใช้ก็ตอนเดินโลกปกติ หรือตอนที่อยู่ในซิมอะไรแบบนั้นในเมื่อเข้าใจ skill กันหมดแล้ว ฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่า เราจะปั้น Aglaea speed เท่าไหร่ดี เพราะอย่างที่เห็นจากพรสวรรค์ว่ายิ่ง speed Aglaea เยอะ speed ของหุ่นตอนเริ่มต้นเองก็จะเยอะเช่นกัน และไหนจะ trace เม็ดขวาที่ยิ่ง speed ของเรา speed ของหุ่นเยอะ ATK ที่เราได้รับตอนกดท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามถ้างั้นหมายความว่าเราต้องปั้น speed ตัวนี้เยอะๆเลยใช่ไหมมันถึงจะคุ้ม ช้าก่อน ฟังก่อน จากที่ไปดูชาวบ้านชาวช่อง ดูคนนู้นคนนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่ตอนเริ่มจนถึงตอนนี้ที่ตู้มันใกล้จะออกไปแล้วเนี่ย ผมสามารถสรุปมาได้ประมาณนี้ อย่างแรกเลยคือกรณีที่ 1 คุณไม่มีซันเดย์คนที่ไม่มีซันเดย์เนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณทำ speed ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งการทำ speed ให้เยอะที่สุดเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะไม่สนใจ cri rate cri damage เลยนะ คุณต้องทำ speed ให้เยอะทำ cri rate ให้มันติดได้จริงทำ cri damage ให้มันพอมี damage บ้าง แล้วถามว่าแนะนำเท่าไหร่ 140 150 ได้ก็ดี แต่ถ้าเอาอย่างน้อยที่สุดก็ขอแค่เกิน 134 ก็โอเคแล้วล่ะ อันนี้คือกรณีคนที่ไม่มีซันเดย์ส่วนถ้าหากคนมีซันเดย์สามารถแบ่งไปได้ 3 อย่างใหญ่ๆ 1 เลยคือ แบบแพงที่สุดและทำยากที่สุดในบางคน Aglaea ทำ speed 161ซันเดย์ทำ speed 160ทำไมต้อง 161 ด้วยอ่ะ จริงๆมัน 160 มันก็ได้ละคือการที่เรามี speed 160 เนี่ย มันจะเป็นการการันตีว่าใน1 turn MOC เนี่ย เราจะได้ action 3 ครั้ง ถ้าหากเราไม่ได้โดนลด speed หน่วง action อะไรพวกนั้นนะ มันจะเป็นการการันตีว่าเรา action ได้ 3 ครั้ง ซึ่งเราอยากจะให้ Aglaea มี speed ที่นำซันเดย์ไป เพื่อให้ Aglaea action ไปก่อน แล้วค่อยให้ซันเดย์ดึงขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แต่การที่คุณจะทำแบบนี้ได้นั้นสำหรับสายฟรีทั่วไป คนที่ไม่ได้เปิด Light Cone ประจำตัวนั้น เป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะการจะทำ speed 111 มี cri rate cri damage ให้ติดได้จริง ออฟลอง relic ของคุณเนี่ยมันจะต้องคีโมสุดๆไปเลยนะ ฉะนั้นไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่มี Light Cone ประจำตัว หรือคนที่ไม่ได้มีดวงในการตี relic พอตัวนะอย่าทำเลยแบบนี้นะเปลือง ไปต่อกันอย่างที่ 2 นั่นคือการ downgrade อีแบบเมื่อกี้ลงมาคือคุณทำ speed Aglaea อยู่ประมาณ 135 136 แถวๆนี้ คือจริงๆมันจะเกินไปมากกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไร คือเอาให้มันมากกว่า 134 สัก 2-3 หน่วยแถวๆนั้น คุณก็ทำ speed ซันเดย์น้อยกว่า Aglaea 1หน่วย หลักการมันคล้ายกันกับอันตะกี้เลยครับ คือให้ Aglaea action ไปก่อน แล้วก็ให้ซันเดย์เป็นคนดึง turn ขึ้นมา การทำแบบนี้มันจะดู friendly กับพวกสายฟรีที่ไม่ได้เปิด Light Cone ประจำตัว ที่ไม่ได้มี stat relic ที่โหดบรมโคตรเทพอะไรขนาดนั้น มันยังพอมี sub stat ให้เราเอาไปลงกับ cri rate cri damage ได้พอสมควร เราไม่ต้องไปเน้นลง speed เยอะมากมายขนาดนั้น และแถมซันเดย์เองเราก็ไม่ต้องปั้นเยอะด้วย และแถม speed ซันเดย์เองก็ไม่ต้องปั้นเยอะด้วย ไอแบบที่2เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะทำตามได้ง่าย เพราะฉะนั้นเลือกแบบนี้ไปก็ดีเช่นกัน และแบบที่ 3 แบบที่ผมไม่สนแล้วครับ speed ผมจะแรงอย่างเดียว นั่นคือการที่คุณไม่ต้องใส่ speed Aglaea เลย ช่างหัว sub stat ที่เป็น speed ช่างหัวรองเท้า speed ไม่ต้องทำ speed Aglaea แต่กลับกันคุณไปทำ speed ซันเดย์ให้มันถึง 160 Aglaea คุณ action เท่าที่ทำได้ และที่เหลือเนี่ยให้ซันเดย์เป็นคน action และทำการกด skill เพื่อดึง Aglaea ขึ้นมาแทน อีแบบนี้ลองแล้วมันดีนะสำหรับคนที่ขี้เกียจปั้น speed นะแต่เท่าที่เล่นมาเนี่ยเทียบกับแบบที่ 2 แล้วเนี่ยผมว่าแบบที่ 2 มันดูดีกว่า ทางด้านการได้ action เยอะ ยิ่งเราได้ action เยอะเราได้ออกตีเยอะเนี่ยเราก็จะมีพลังงานเอาไว้กดท่าไม้ตายใช้ แต่ถ้าเป็นแบบหลังสุดเนี่ยคือการออก action ของคุณเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับซันเดย์ซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นมันจะไม่ได้ออก action มากมายขนาดนั้น แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ ซึ่งคุณจะเลือกแบบไหน อยากปั้น speed เยอะไหม หรือไม่อยากปั้นเลย สรุปง่ายๆ ถ้าไม่มีซันเดย์ทำ speed ให้เยอะที่สุดทำ cri rate cri damage ด้วย แต่ถ้าหากคุณมีซันเดย์ก็ไปเลือกเอาจาก 3 แบบที่ว่ามาแล้วกัน ซึ่งจากเรื่อง speed เมื่อกี้เนี่ยมันก็เชื่อมมาที่ Light Cone ประจำตัว ที่ถ้าหากคุณมี Light Cone ประจำตัวเนี่ยคุณจะทำ speed ได้ง่าย เพราะ Light Cone ประจำตัวเนี่ยให้ speed พื้นฐานตั้ง 12 ย้ำนะครับว่า speed พื้นฐานมันสามารถเอาไปคูณกับเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆ เพื่อให้มัน up speed ขึ้นไปอีกได้ ฉะนั้นถ้ามี Light Cone ประจำตัวเนี่ยคุณจะทำ speed ได้ง่าย และ Light Cone ประจำตัวเนี่ยก็ยังมี cri damage กับโบนัส damage ให้คุณอีก ใครจะทำ speed เนี่ย Light Cone ประจำตัวเลยครับ แต่ Light Cone ประจำตัวไม่ใช่อะไรที่ดีที่สุดสำหรับ Aglaea ในการกดอีกหนึ่งทอง อีกหนึ่งทองที่ดีสำหรับ Aglaea นั่นก็คืออีเดลอน1ครับ E1 ทำอะไรได้ มอนที่ติดสถานะถักทอช่องว่าง หรือก็คือ debuff ที่ Aglaea แปะใส่มอนนะจะโดน damage เพิ่มขึ้น 15%ไอ้ตรงนี้ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยมันคือ ถ้าหาก Aglaea หรือว่าหุ่นเนี่ยตีใส่มอนที่มี debuff นี้อยู่เนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังงาน 20 หน่วย เยอะมากๆเลยนะครับ ถึงแม้พลังงานท่าไม้ตาย Aglaea มันจะอยู่ที่ 350 หน่วยก็ตาม แต่จากที่เห็นในการปั้น speed แล้วเนี่ย Aglaea ได้ออก action บ่อยมาก ไม่ว่าคุณจะทำ speed หรือเปล่า มันก็ยังได้ออก action เยอะอยู่ดี ซึ่งนั่นทำให้เวลาคุณมีอีเดลอน1แล้วเนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องใส่เชือกฟื้นฟูพลังงานอีกเลย คุณสามารถย้ายไปใส่เชือก ATK เอา damage แบบล้นๆไปได้เลย เอาแล้วงี้มันดีกว่า Light Cone ประจำตัวยังไงอะอย่างที่บอกไปใน skill เมื่อกี้นะครับเผื่อใครกดข้ามมา Aglaea นั้นเวลาไม่ได้อยู่ในโหมดท่าไม้ตายโคตรกระจอกเลยครับ Aglaea ควรจะอยู่ในโหมดท่าไม้ตายตลอดเวลาเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้เจ๊สามารถออกตีใส่มอนได้แบบรัวๆแรงๆ จาก speed อันมากมายที่มา convert กลายเป็น ATK ฉะนั้นการที่เรามี E1 เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งเชือกฟื้นฟูพลังงาน เราไปใส่เชือก ATK เล่นสบายๆ มีท่าไม้ตายตลอดเวลา คุ้มกว่า Light Cone ประจำตัวเยอะเลยครับ เพราะเรื่อง speed เนี่ยเรื่องรองเราทำเท่าไหร่ก็ได้ อย่างที่ว่าไปเมื่อตะกี้ ซึ่งถ้าคุณจะเลือกสำหรับความคุ้มเนี่ย E1 ครับ เอาแล้วถ้ามีงบอีกทองนึงเนี่ยไปเปิดอะไรดี มีให้เลือก 2 อย่าง Light Cone ประจำตัว เพื่อการทำ speed ที่ง่ายขึ้น หรือจะเป็น Eidolon 2 ที่มี Ignore Def รวมกันถึง 42%ค่า Ignore Def ในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันโหดมากๆนะครับ ฉะนั้น damage จาก Eidolon 2 เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ก็ถ้าใครจะกดต่อก็ไปเลือกเองแล้วกันว่าจะกด E2 หรือว่าจะกด Light Cone ประจำตัว แล้วแต่เลย หรือถ้าใครยังมีงบไปมากกว่านั้นอีกเนี่ย คุณก็ไปกด Eidolon ให้ตัว sup ครับ กดให้ซันเดย์กดให้โรบินล้วนเหมยอะไรพวกนั้น มันจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับคุณแล้วก็ทั้งทีมได้เยอะกว่านะพูดพล่ามไปตั้งไกลกลับมาที่ Light Cone ก่อน คนมีตังก็ปล่อยให้เขาใช้ Light Cone ประจำตัวไปนั่นแหละ ส่วนคนที่มีตังน้อยลงมาหน่อยเนี่ย Light Cone 4ดาวที่ดีที่สุดสำหรับ Aglaea เลยเนี่ยก็จะเป็น Light Cone จาก BP ซึ่งหน้าปัจจุบันก็คงจะมีกันแค่ขัด1แหละ ถ้าใครมันมีขัด 5 มาเนี่ยคงจะต้องแจ้งแบนแล้วนะครับ แล้วคนจาก BP เนี่ยให้ cri rate แล้วก็ให้โบนัส damage เราค่อนข้างจะเยอะ ช่วยให้เราปั้น stat ได้ง่าย ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้เติม BP อีก คุณก็ลองไปกดตู้ Light Cone มาแล้วกันนะ เผื่อคุณได้ Light Cone 4ดาว ที่เป็นหน้าเฮอร์ต้ารวนเหมยอันนี้น่ะ ถึงมันจะให้ ATK ก็เถอะที่ Aglaea ไม่ค่อยจะอยากได้สักเท่าไหร่ แต่มันก็ยังให้โบนัส damage โจมตีปกติเยอะอยู่ดีนะ และคนอันนี้เนี่ยก็เลยรองลงมาจาก Light Cone BP ส่วน Light Cone ที่แลกได้จาก MOC ที่บวก cri damage ให้เนี่ย คือมันก็ไม่ได้พิเศษอะไร มันก็แค่บวก cri damage ให้เราเฉยๆ ซึ่งใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ เหมือนใส่เอา stat cri damage อะแต่มันเบากว่า Light Cone จากตู้กาชาเมื่อกี้นะ เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกกันเองแล้วกัน ส่วนถ้าคุณอับจนหนทางไม่มีอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ส่วนถ้าคุณอับจนหนทางไม่มีของแลกไม่มีหาอะไรสักอย่างเลยเนี่ย คุณเปิดตัวละครมาคุณน่าจะได้ Light Cone 3ดาวอยู่บ้างแหละ คือ Light Cone 3ดาวอันนี้มันก็ใส่ได้อะนะ และโบนัส damage ค่อนข้างจะเยอะอยู่ แต่ข้อเสียของ Light Cone 3ดาวคืออะไรครับ base stat พื้นฐานมันน้อย ทั้งเลือดทั้ง def ทั้ง ATK Damage มันอาจจะใกล้เคียงได้กับ Light Cone 4ดาว แต่เรื่องเลือดเนี่ยและถ้าเลือดน้อยเนี่ยหุ่นคุณตายง่าย คุณเองก็ตายง่ายเช่นกันนะครับ ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็ใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้ อยากจะใส่ Light Cone อันไหนก็ไปเลือกกันเองแล้วกัน ตอนนี้ Light Cone ไม่ได้มีให้เลือกเยอะ เพราะฉะนั้นใส่ๆไปก่อนก็ได้ แล้วต่อไปขอข้ามไปที่เพื่อนร่วมทีมก่อน Aglaea เนี่ยจัดอยู่ในตัวละครประเภท hyper carry หรือก็คือ Aglaea เป็น DPS แค่คนเดียว ส่วนที่เหลือเป็นตัว support หมดเลย กับตัวเอาชีวิตรอด ซึ่งทีม Aglaea ณปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันก็แค่ใส่ Aglaea แล้วก็ตัว support อีก 2 ตัวที่เป็นตัวประสาน ตัว heal ตัวโล่ ซึ่งตัว support ที่ดีที่สุดเนี่ยคงไม่ต้องบอกหรอกเนาะซันเดย์ครับซันเดย์เพิ่ม cri rate cri damage ตอนกด skill ก็ดึง summon ขึ้นมาด้วยทำให้ได้ออกตีกันรัวๆเฮียคนนี้ก็ทำคลิปไปแล้วไปดูกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮียคนนี้ดีที่สุด ซึ่งน้องของเขาก็ยังเล่นด้วยกันกับ Aglaea ได้ดีโรบิน ถึงแม้หุ่นของเรามันจะไม่ใช่การโจมตีต่อเนื่อง แต่ว่าหุ่นของเรานับเป็นการ action อีกหนึ่งคนเลย นั่นทำให้ตอนเรากดท่าไม้ตายโรบินเนี่ยหุ่นของเราก็สามารถติด damage เสริมท่าไม้ตายโรบินได้ แถมเรายังได้โบนัส damage จากตัว skill โรบินอีกด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องคู่นี้เอามาเล่นด้วยกันเนี่ยแรงนะ และอีกตัวหนึ่งสำหรับสายฟรีก็คือ MC ความทรงจำเวลาน้องเมม buff ให้เราก็ตี true damage ได้ true damage เนี่ยมันติดเป็นฮิตด้วย แล้วดูการตีปกติ Aglaea ดิ มันถี่ขนาดไหน ไหนจะหุ่นอีก เพราะฉะนั้น true damage ตรงนี้เนี่ยก็ได้ damage ไปแบบเบิ่มๆเลยนะ MC ก็มี buff cri damage เพราะฉะนั้นใช้งานได้ครับ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าซันเดย์นะ เพราะว่าสำหรับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยการจะคุมให้น้องเมมดึงในจังหวะที่เราต้องการเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะ ส่วนตัวอื่นๆอย่างโบเนียสปาร์เคิลรวนเหมยอะไรพวกนี้เนี่ยมันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะครับ แต่เหมือนเราใส่ไปเป็นตัวเสริมเฉยๆอะแบบว่าเราไม่รู้จะใส่ support อะไรแล้ว เราก็แค่ใส่ support 5ดาวลงไปให้มันได้แรงขึ้นแค่นั้นน่ะส่วน support ตัว 4 ดาวเนี่ยแม้มันจะมีหลายตัวก็จริง แต่ว่าจริงๆมีแนะนำตัวเดียว นั่นก็คือติงหยุนร่าง4ดาวครับถ้าไม่ตายติงหยุนให้ฟื้นฟูพลังงานตั้ง 50 หน่วย ถึงแม้มันจะเอาไปคูณกับสร้อยพลังงานไม่ได้ แต่ว่ามันก็ยังให้เยอะอยู่ดีนะสำหรับใครที่ไม่มีตัว support 5ดาวหรือว่าเอาไปใช้ทีมอื่นหมดแล้วเนี่ยก็ใช้ติงหยุนแทนได้ครับส่วนพวกตัวลบล้างที่เป็นประเภทแปะดีบงแปะ debuff ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยผมลองมาแล้วมันไม่ค่อยจะน่าพอใจสักเท่าไหร่ สู้เราไปใส่ตัว support หลายตัวจะดีกว่า สู้เราไปใส่ตัวพวกประสานแทนมันจะดีกว่านะและไอ้พวกตัวลบล้างเนี่ยมันไม่ค่อยจะให้เรื่องพลังงานเท่าไหร่ ฉะนั้นมันใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้แหละในบางสถานการณ์แต่โดยรวมผมว่าไปใส่ตัวประสานดีกว่า และสุดท้ายอย่างตัวฮิวตัวโลเอาที่ตัวโลก่อนเพราะว่ามีน้อยอเวนจูรีนเจอผาดไม่แนะนำอย่างมาก เนื่องจากว่า Aglaea ถ้าคุณทำ speed มาปานกลางหรือว่าเยอะเนี่ยจะได้ action ค่อนข้างบ่อย ซึ่งยิ่งเรา action บ่อยเนี่ย turn ของโล่มันก็หมดไว ซึ่งนั่นทำให้ 2 ตัวนี้ไม่ค่อยจะเหมาะสักเท่าไหร่ แต่อเวนจูรีนมันก็อาจจะใส่ได้นะในบางสถานการณ์ที่แบบว่ามอนมันตีถี่จริงๆ ก็พอจะใส่ลงไปได้ แต่โดยรวมแล้วก็ไม่แนะนำเท่าไหร่อะโล่มันหมดไวจริงๆนะฉะนั้นตัวอนุรักษ์ตัวสุดท้ายที่เหลือเนี่ยก็คือฟูฉวน ฟูฉวนมี buff cri rate สามารถรับตีนแทนได้ โอ้ สบาย แต่มีข้อเสียใหญ่ ๆ เลยนะครับผมก็คือจากปกติแล้วเนี่ยเราใส่ตัวละครไปในทีม มันจะมีทั้งหมด 4 ตัว แต่เราดันมี summon เข้ามาอีกหนึ่งนะสิก็คือหุ่นของเรา ฉะนั้นเวลาเราโดนมอน skill ใหญ่ๆ ใส่โดนทั้งทีมเราเนี่ยฟูฉวนก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก ยิ่งแต่คุณเล่น Aglaea พร้อมกับ MC ความทรงจำเนี่ยมีทั้งหุ่นมีทั้งน้องเมมเพิ่มมาฟูฉวนก็รับ damage เพิ่มไปอีกเบิ่มๆเลยนะฉะนั้นจะใช้ฟูฉวนก็ระวังตายด้วยแล้วกันครับแต่มันก็ใช้ได้นะส่วนพวกตัวฮิวตัวที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือหัวหัว เนื่องจากว่าท่าไม้ตายหัวหัวให้พลังงาน แถมยังให้พลังงานเป็นเปอร์เซ็นต์อีก ซึ่ง Aglaea ที่หลอดพลังงานมีตั้ง 350 เนี่ยก็เลยชอบมากๆ ฉะนั้นหัวหัวก็เลยเป็น best in slot เลยนะ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยมันก็พอๆกันแหละครับ แค่บางตัวอาจจะฮิวบ่อยกว่าฮิวถี่กว่าอะไรประมาณนั้น มันจะมีแบบว่าฉีกๆขึ้นมาหน่อยก็อย่างกาเลเกอร์อะไรแบบนี้ ที่คุณจะไปใส่ Light Cone ควิดโปโคหรือจะไปใส่ Light Cone หน้าคาร่าเนี่ยให้ลุงแกแบบว่า action รัวๆเพื่อจะได้ปั๊มพลังงานให้กับ Aglaea อีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งกาเลเกอร์เนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะมีนะ เพราะฉะนั้นทีม Aglaea ก็ประมาณนี้แหละครับ เจ๊ก็จัดทีมง่ายๆเนี่ย buff เจ๊แกให้หมดแล้วเดี๋ยวที่เหลือเจ๊แกจัดการเอง relic ใส่อะไรดี แรงที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเซต4ฮีโร่เซตใหม่ที่เพิ่งจะมาไม่นาน Aglaea ได้ใช้งาน buff ทั้งหมดจากเซตนี้ไม่ว่าจะให้เพิ่ม ATK เพิ่ม speed เพิ่ม cri damage ได้ใช้หมดเลยนะแต่ถ้าใครยังฟาร์มไม่ออกคุณก็ไปใส่เซต4 Musketeer รอไปก่อนก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันได้ทั้ง ATK ได้ทั้ง speed ได้ทั้ง damage โจมตีปกติด้วย หรือถ้าคุณอยากใส่ยำก็ได้เช่นกันครับคุณจะไปยำเป็น2 speed 2 speed เพื่อทำ speed ให้ได้ง่ายๆ จะยำเป็น2 speed 2 ATK ก็ได้เช่นกันเรื่อง relic เนี่ยแล้วแต่เลยแต่เซต4ฮีโร่เนี่ยแรงที่สุดนะครับประดับเนี่ยแน่นอนว่าแรงที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นเซตบานาน่าอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีหุ่นเราอยู่ไงหุ่นเราก็ได้ทำ damage เยอะขึ้น แต่ถ้าใครยังฟาร์มไม่ออกจะไปใส่เป็น arena ไปก่อนก็ได้เหมือนกันบวก damage โจมตีปกติ แต่มีข้อแม้คือคุณจะต้องทำ cri rate ให้เกิน 70 ก่อนนะไม่งั้นผลจากเซตเนี่ยมันจะไม่ติดนะหรือจะเป็นอีกเซตอย่าง Firmament ได้ ATK เยอะเวลาเรามี speed เยอะเราก็ได้โบนัส damage เยอะขึ้น Aglaea ที่ได้ทำ speed อยู่แล้ว คืออย่างน้อยๆถ้าคนที่ทำ speed เนี่ยก็ต้องทำเกิน 135 อยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นผลจากตัวเซตนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน ออฟหลักแต่ละอันใส่อะไรดี เสื้อ cri rate cri damage ขาดอะไรใส่อันนั้น แต่โดยส่วนใหญ่ได้ใส่ cri rate แหละ เพราะว่า cri damage เนี่ยมันมาจากส่วนอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดสีฮีโร่ก็ให้ cri damage เซตบานาน่าก็ให้ cri damage เล่นกับซันเดย์ก็ให้ cri damage เล่นกับ MC ก็ให้ cri damage ใครๆก็แจก cri damage ไปหมดเลยนะ ฉะนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยได้ใส่ cri rate แน่นอน ในส่วนรองเท้าจะทำ speed ก็ใส่ speed ไม่อยากทำ speed ก็ใส่ ATK แค่นั้นจบ ลูกแก้ว แน่นอนว่าต้องเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว ATK เนี่ยเรามี buff อะไรมากมายให้เยอะมากๆ ลูกแก้ว ATK เนี่ยก็เลย damage ไม่ค่อยจะดีเท่าลูกแก้วไฟฟ้านะส่วนเชือกเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มี E1 แนะนำว่าใส่ฟื้นฟูพลังงานเท่านั้นเลย แต่ถ้าคุณมี E1 แล้วคุณจะไปใส่เชือก ATK ก็แล้วแต่คุณ ส่วนใครที่ไม่มี E1 แต่อยากใส่เชือก ATK อยู่ดีเนี่ยก็แล้วแต่ละกันครับ แต่ว่าคุณจะไม่มีพลังงานเอาไปกดทำให้ตายนะครับเติมด้วยความหวังดี ไม่งั้นมันเบานะ กว่าจะรีพลังงานขึ้นมาได้อีกทีนึงนะมันนานนะ ส่วนเรื่องออฟรองก็ไปหา cri rate cri damage speed ถ้าไม่รู้จะเอาอะไรมาเพิ่มอีกแล้วก็ใส่ ATK แล้วเข้าไป แต่ถ้าเป็นออฟรองอยากได้ speed มากกว่านะ ATK ไม่ต้องก็ได้ เราได้เยอะอยู่แล้ว ยังไงเราก็แปลง speed กลายเป็น ATK ได้อยู่ดีนะ ไปหาพวกลงพวกเลือดพวก def ดีกว่าจะได้อึดขึ้น ก็หมดแล้วสำหรับ Aglaea ถึงแม้ช่วงแรกๆคนจะเถียงกันเยอะอยู่ประมาณนึง แต่ผมก็สรุปได้มาประมาณนี้แหละครับ ใครอยากเลือกปั้น speed แบบไหนก็แล้วแต่เลย ถามว่าเป็นตัวที่เก่งไหมก็เก่งนะครับเท่าที่เล่นมา ถ้ามีซันเดย์แต่ถ้าไม่มีซันเดย์เนี่ยก็กลางๆทั่วๆไปไม่ได้อ่อน แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก แต่ถ้าหากมีซันเดย์ปุ๊บเนี่ยเก่งเลย ยิงใน MOC รอบนี้นะมี buff ฟื้นฟูพลังงานให้อีก บอกเลยว่าฟันมันๆรี ulti รัวๆนะโคตรมัน ถูกใจก็เปิดไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเปิดครับถึงแม้จะเป็นตัวละครใหม่ที่มาตอนแบบว่า power creep หนักๆเลยเนี่ย แต่ก็เอาตามชอบแล้วกันครับ ช่วงนี้เห็นเขาตีกันเรื่อง power creep กันเยอะมากเลยนะแต่ต้องเข้าใจนะครับเกม turn based มันก็ power creep อย่างนี้แหละไม่รู้ว่ะหรือว่าเกมอื่นเขาไม่ power creep ขนาดนี้วะแต่ว่าเท่าที่ผมเคยเล่นมาเกม turn based มันก็ประมาณนี้นะแต่ก็ช่างหัวมันเถอะอะไรที่เราเล่นไม่ผ่านก็ปล่อยมันไปครับมันไม่ได้ทำให้เราเพชรเยอะขนาดนั้นแต่ก็แล้วแต่คนแล้วเนาะเพราะบางคนก็แบบว่าอยากเก็บให้มันครบอะไรอย่างนั้นน่ะเช่นเคยครับเอาที่สบายใจสบายใจแบบไหนจงทำแบบนั้นอยากด่าด่าอยากชมชมแค่นั้นจบไม่รู้จะบ่นอะไรแล้วแถมที่บ่นมาก็ยังไม่เกี่ยวกับ Aglaea ซะด้วยฉะนั้นคลิปนี้ประมาณนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายกดไลค์กด sub ด้วย